ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำการผสมกรด สำหรับ หยอด ทำยางก้อนถ้วยนะครับสำหรับสวนของผมเนี่ย เท่าที่ทดลองมา การใช้น้ำกรดเนี่ย อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่สวนนะครับ ถ้าตามคำแนะนำทั่วไปก็อยู่ที่ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ ต่อ น้ำ <coughs> รวมกับน้ำกรดเนี่ยให้ได้ ห้า ลิตร ก็คือจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าสำหรับสวนผมเนี่ยผมทดลองใช้ดูแล้ว สองร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยมันจะใช้ในปริมาณเยอะนะครับ ผมก็เลยขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะ โดยใช้ที่ สามร้อย ซีซี เหมือนดังในภาพที่ผมตวงออกมาเนี่ยฮะ ใช้ที่ สามร้อย ซีซี ก็จะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ลองมาทั้งหมดแล้ว ทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ จะค่อนข้าง แข็งดีเลยทีเดียว แล้วก็ใช้น้ำกรดน้อย แต่ว่า มันก็ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ ผมก็เลยปรับลงมากลางๆนะฮะ อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ผมก็เติม กรดลงในแกลลอนเปล่านะ ขนาด ห้า ลิตรเนี่ย ที่ สามร้อย ซีซี แล้วก็ทำการเติมน้ำเปล่า อีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ซีซี รวมกันก็จะได้เป็น ทั้งหมด ห้า ลิตรพอดีนะครับ แกลลอนนี้ก็จะเต็มพอดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ เติมน้ำนะฮะ เป็นน้ำเปล่า น้ำประปาที่บ้านก็ได้นะฮะ น้ำสะอาด ก็ผสมมาจากบ้าน ผมก็ผสมทีละ ห้า ลิตรนะฮะ ก็ใช้ได้หนึ่งครั้งถึงสองครั้ง สำหรับยาง ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต้นที่กรีดได้นะ แล้วผมก็เติมไป สี่ แกลลอน คือแกลลอนสุดท้ายเนี่ยผมก็ใช้ เจ็ดร้อย ซีซี รวมกับ น้ำกรดตอนแรกเนี่ย สามร้อย ซีซี ก็จะครบ ห้า ลิตรพอดีนะครับ เต็ม ห้า ลิตรพอดีนะฮะ ที่เต็มเท่าแกลลอนเลย หรือเท่ากับน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมนะครับ สำหรับการหยอดกรดของสวนผมก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ